สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ลุงโหน่งจะมาแนะนำ การนึ่งข้าวเหนียวนะครับ แบบไม่มี คือเราไม่มีไม่มีหวดเนาะ ก็ถ้าใครมี หม้อแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ แบบนี้ก็นึ่งได้นะครับ มันจะเป็นซึ้งนะครับ เอาข้าวเหนียวใส่ไปในหม้อ หรือภาชนะอะไรก็ได้นะครับ เราจะนึ่งนะครับ กรณีที่เราไม่มี หวดเนาะ ทีนี้ ข้าวเหนียวที่เราล้างเสร็จแล้วครับเราใส่ตรงนี้ไว้เนี่ยไม่ต้องเอ่อไม่ต้อง ต้องมีน้ำนะครับไม่ต้องมีน้ำนะครับ ปล่อยไว้อย่างนี้เลยครับเดี๋ยวเราจะเอาไอความร้อนนะครับ ไอความร้อนของน้ำเนี่ย เขาก็จะมาทำให้ข้าวนี้มันสุกนะครับ อ่ะทีนี้เราก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาเลย นะครับเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะถ้ามันสุกแล้วนะครับ เอาละครับเวลาผ่านไปประมาณสักสามสิบนาทีครับเรามาดูผลงานนะอัน โอ้โห ข้าวเรียงเม็ดสวยมากครับเนี่ยเพียงเท่านี้เราก็ได้ข้าวเหนียว กินแล้วนะครับง่ายๆเลยเดี๋ยวพิสูจน์ดูนะครับ ท้ายส้อมมา โอ้ยเหนียวครับเหนียวเหนียวครับเนี่ย โอ้อร่อยอร่อยครับเนี่ยสุกแล้วครับเนี่ยสุกแล้วแค่นี้เราก็ได้ข้าวเหนียว กินแล้วนะครับโอเคครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับลองทำดูนะครับ เอฟ ซี โอเคครับสวัสดีครับ